สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช้ามืดเลยนะฮะ อันนี้เรากำลังเดินทางไป อำเภอ Pranburi นะครับ จองที่พักไว้ ก็จะไปเข้าดาวที่นู่นนะครับ อันนี้เราจอดพักรถอยู่ ที่ปั๊มแถวไหนไม่รู้ แต่สมุทรสาครนี่แหละมั้ง แวะเติมกาแฟ หน่อย รู้สึกว่าจะง่วงละ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับผม ก็เดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดตั้งแต่ตี 4ตี 5เลย นี่ก็น่าจะ ก็เกือบครึ่งทางละ แวะเติม กาแฟเติมน้ำมัน ให้เดินทางต่อนะฮะ รถก็ ไม่ติดนะ วิ่งได้เรื่อยๆครับ อันนี้เราก็มาถึงที่พักที่เราได้นัดจองไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ก็คงไป เดินหาดไปเที่ยวหาดก่อนนะฮะ ลงไปจากทางนี้ก็น่าจะเป็นชายหาดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ถึงเวลาที่จะเช็คอินนะครับ ก็ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพก็ ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ 2-3 ชั่วโมง ถึงนะครับ ผมออกมาก็ประมาณตี 5แล้วก็ง่วงมากแล้วก็มีจอดแวะปั๊มบ้างอะไรบ้าง ก็มาถึงนี่ก็ประมาณ 9 โมงเช้านะครับ แต่จริงๆมันควรมาถึงเร็วกว่านี้แหละ แต่เราอาจจะเราไม่ได้รีบ
แต่เราไม่ ได้ขับเร็ว
ไม่ได้ขับเร็วก็ โอเคครับบรรยากาศดีรถก็ ไม่ค่อยเยอะหรอกนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองเลาะเที่ยวแถวชายหาดกันดีกว่า ระหว่างที่เรารอ เช็คอินเข้าที่พักนะครับ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่น่าจะเป็น
เขากะโหลกตรงนี้เขากะโหลก
เขากะโหลก
นะฮะ
ท้ายเขา หรือเขาจะเรียกหน้า ไม่รู้อะ
แต่ว่า แต่ที่นี่บรรยากาศแบบโอ้โหดีมากแล้ว
ให้หนูถ่ายทีนี้สิ
ก็โอ้โหไม่เคยเจอแบบนี้เลย
โอ้โห
I'm moving so slow, shadows lurk all around. And my sorrow can't focus, I'm distracted. And I don't know What to do. Each time I try to get past it, in the end I think.
โอเค ตอนนี้ก็ ตั้งโต๊ะเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรมาให้นางทานนะฮะ ตรงนั้นเนี่ยจะมีเขาเรียกเหมือนเป็นท่าเรือประมงที่เขาเอาพวกอาหารทะเลลงตรงนั้นนะครับ ไปหาซื้ออะไรมาทาน ไปกันโอเคไป รอนี่นะ เดี๋ยวไปซื้อก่อน วิวดีมากเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจอดรถได้ด้วยนะ นั่งฟังคลื่นไปชิวๆนะฮะ เป็นที่ไม่ต้องเสีย เงิน โอเค ตรงนี้จะใกล้กับ เขากะโหลกนะครับ เขาเรียกว่าเขากะโหลก ครับ ดูเลยครับ ชอบจังเลยที่เนี่ย แดดอ่อนๆนะ แต่มีลม โกรกอยู่ตลอด ก็ไม่ร้อนหรอก เหมาะกับพาครอบครัว มานั่งชิลๆนะฮะ นี่ก็จะเจอปลาหมึก หอยนางรมก็มีนะฮะ แต่ตรงนี้ดูก่อน ว่าเราจะ กินอะไรกันดี ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นเราพวกเดียวกัน เจอเจ้าถิ่นนะครับ นี่นะฮะ เห็น เรือประมงจอดเต็มเลย
มะพร้าวโอดย่างนะคะ
อะไรนะครับ
มะพร้าวโอดย่างค่ะ
มะพร้าวอ่อนย่างเหรอครับ
ได้ค่ะ
ขายยังไงครับ
5 บาทจ้า
ยังไม่เคยลองกินเลยเดี๋ยวลอง
ชิมเลยค่ะ
อ่าฮะ
ชิมก่อนค่ะ
มันรสชาติเหมือนกันหมดใช่ไหม
ชิมก่อนชิมก่อน
วันนี้ชิมได้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเค
อร่อยค่อยซื้อ
อร่อยค่อยซื้อ โอ้แม่ค้าใจดีมาก เขาเรียกขนมมะพร้าวย่างเหรอครับ
จ้ามะพร้าวอ่อนย่าง
มะพร้าวอ่อนย่าง
หายมานี่
หอมมากเลย
มะพร้าวอะไรเน้นมะพร้าวอะค่ะ
นะฮะ
กินก่อนค่ะ
เนี่ยไส้
มะพร้าวอ่อนย่างนะคะ
กรอบหอม ผมเอา20 บาทครับผม
ได้จ้า
คิดอันนี้ด้วยนะครับอันนี้คิดด้วย
กินก็ได้จ้า
ไม่เป็นไรคิดด้วยครับ ผมกินไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ครับ
อร่อยค่อยซื้อจ้า
อร่อยอร่อย กินครั้งแรกเลย ป้าถ้าเรานั่งเรือไปตกหมึกตกปลาเนี่ยเขามีอุปกรณ์ให้ครบเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
จ้าไปแต่ตัวนะจ้ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็ไปกันตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันกันครับ
จ้า แต่ตอนนี้ไปไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ไปไม่ได้อ๋อ
หลมฉิว ถ้าหลมไม่ฉิวหมาได้
ลมมันแรง ครับ
ตอน80นะคะ
ครับ คนเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมป้าเดี๋ยวนี้
เริ่มเยอะเริ่มเยอะเลยค่ะ
เนาะ เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
อันนี้ไม้ละ20อันนี้50
อืม หมึกกระดองใช่ไหมครับ เอานี้ย่างด้วยเลยใช่ไหมครับ เอานี้สอง เอานี้สอง นี่ครับ นะครับผมไม้ละ50หนึ่งไม้ครับ ครับผม ก็ได้ของกินแล้วก็เป็นปลาหมึกย่างครับถูกนะ ถูกกว่ากรุงเทพเยอะเลย ผมว่า อันเนี้ยไม้ละ10 บาท จริงๆมันต้อง20นะถ้าเป็นในกรุงเทพถ้าเลย ก็เราถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็เช็คอินกำลังจะเอาของเข้าไปที่พักนะครับ ที่นี่บริการค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สะดวก กับวีลแชร์มากๆกันเลยนะ ห้องพักทุกหลังเนี่ยครับ เขาจะทำทางลาดสำหรับวีลแชร์ให้ทุกหลังเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ เห็นไหมครับ สังเกตมีโลโก้วีลแชร์ เพราะฉะนั้นการันตีแน่นอนว่าวีลแชร์สะดวก 100% ทางเข้าด้านในก็เนี่ยมันก็จะเป็นแบบพื้นเรียบนะครับ ทางลาดต่างระดับเนี่ยเห็นทาง พี่ที่นี่เขาบอกว่ามันมีให้เลือกที่ต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าสเต็ป บางท่าน บางหลังหรือเรามาจองเร็วกว่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถเลือกที่ทางลาดที่ไม่ได้ชันขนาดนี้ก็ได้นะครับ มีให้เลือก
แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ลำบาก
ได้อยู่ มีเตียงเสริมด้วย เตียงก็ไม่สูงครับ วีลแชร์ขึ้นได้สบาย อันแต่เนี่ยจะสูงกว่านิดนึงนะครับ แล้วมันเป็นเตียงคู่สามารถเลือกเป็นเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวได้นะครับ ตู้เย็นวางไม่สูงเห็นไหมฮะโต๊ะเนี่ยวีลแชร์สามารถเลื่อนเข้าไปสอดได้เลย ซึ่งดีมากๆครับ แล้วเรามาดูห้องน้ำกันนะครับ วีลแชร์เนี่ยต้องการห้องน้ำกว้างๆแล้วเรามาดูห้องน้ำที่นี่กันนะครับ เปิดประตู กว้างมาก กว้างมากครับ ผมสามารถกลับรถในนี้ได้เลย ผมยังไม่ได้ถอดไอ้ตัวหัวลากวีลแชร์ออกนะ เห็นไหมฮะ นี่กว้างมากเลย สะดวกครับ ผมสามารถกลับรถเลี้ยวในนี้ได้เลยอ่ะคิดดู ชอบมากเลยครับ ห้องพักที่นี่ ผมว่า ที่สุดประทับใจ100คะแนนไม่หักสักคะแนนครับ ถ้าคนที่ใช้วีลแชร์จริงๆแบบผมเนี่ย หรือผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเนี่ย หาที่พักที่เขาทำเพื่อรองรับวีลแชร์เนี่ยอาจจะ ค่อนข้างจะมีน้อยที่จำกัดนะครับบางสถานที่เขาก็มีอาจจะมีให้แค่เพียงไม่กี่ห้องหรืออะไรพวกนี้นะฮะ แต่ที่นี่เขาบอกว่า ทุกห้องทำรองรับ วีลแชร์และคนทั่วไปพักได้กันหมดเลยนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะครับผมชอบอีกอันหนึ่งคือ มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลัง ของทางรีสอร์ทนะครับไปแล้วเป็นสระว่ายน้ำที่วีลแชร์แล้วก็ผู้สูงอายุ ลงไปอาบน้ำในสระไปเล่นน้ำในสระได้ เดี๋ยวลงยังไงใช้วิธีไหนไปดู อันนี้พาชมรอบๆตัวรีสอร์ทนะครับ ทุกหลังจริงๆครับที่ทางพี่เขาแจ้งไว้ว่า ทำ support รองรับ วีลแชร์ทุกหลังและคนทั่วไปก็พักด้วยกันได้หมดเลย นะฮะสังเกตมีทางลาดหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ลึกสิ ขนาดนั้น
ต้องใส่นี้ก่อน
โอ้ยติดอันนี้แล้วมันไม่เป็นไรหรอก อันสีม่วงก็ของได้เขาเอาคล้องตัว น่าจะได้อยู่ค่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวพี่จับเนี่ยได้ ดีบอกพ่อ
ไข่หรือเปล่า
นะ
นี่ค่ะนะ ค่ะขอโทษ นี่พี่ดู เกียร์พร้อมยัง โดนน้ำ ไปฝั่ง
วีลแชร์พี่ก็ไว้อย่างนั้นเลยนะ
ครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ เป็นไง
ฮะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่ได้ลงน้ำนาน หนาว
ไปดิเกาะตรงนี้อ่ะ
ไม่กล้าว่ายไปวะ
เกาะตรงขอบตรงเนี้ย
โอเคโอเค
แล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นลองดูก่อนพี่อย่าเพิ่งปล่อยไปไกลนะ
ไปแล้วนะ
ไม่มีใครจับนะ <laughs> เกาะเอา
ไปแล้วนะ
แค่นั้นพอ
เฮ้ยอันนี้มันก็ไม่จมนะมันก็ลอยได้อยู่นะ
ใช่
เออดี
แต่ว่าพี่กลัวพี่กลัว
แต่ว่าทรงตัวไม่ค่อยได้อะ
หนึ่งพอยัง ไหวเปล่า ทำช้า
คือพี่ว่าถ้าพี่ถอดออกแล้วพี่ว่ายได้นะ แต่ใส่อันนี้ว่ายไปข้างหน้าไม่ได้ถอดออกแล้วว่ายง่ายกว่า
ๆโอ้ยเดี๋ยวจม
ไม่จมหรอก
อากาศเย็น ต้องหาเสื้อกันหนาวแหละ เงียบสงบมากค่ะ
อากาศทะเล ยามค่ำคืนนะครับหนาวมาก ลมแรงมาก เดี๋ยวนั่งสักพักนึงต้องหาที่หลบแล้วรู้สึกว่าหนาว ตอนนี้เราสองคนนี้เรามานั่งริมทะเลนะครับ เสียงคลื่น และก็ ลมแรงมากอย่างหนาวครับตอนนี้
พี่ต้องหันหลัง
มัน ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ ตึกแค่ไหนเรา โอ้มีไฟสปอตไลท์ไม่ช่วยเลย ดีขึ้นหน่อยนึง เห็นหน้ากันไหมเอ่ย
นี่ต้องอย่างนี้เลย
โอ้อย่างนี้โอ้อย่างนี้หลอนหน่อยหน้าหลอน ก็ตอนนี้มานั่งแอบหลังรถนะครับเพราะว่าใช้รถบัง ลม ก็ค่อยยังชั่วหน่อย นะฮะ จริงๆเราจะรอดูพลุทางด้านโน้นนะครับเขาเป็นโรงแรมรีสอร์ทเขาจะจุดพลุตรงนี้จะสวยมากเลยรอดูพลุกันเนาะ อุ้ย
ได้อยู่นะ
เห็นอยู่นะ
อืม อืม
Happy New Year 2022 นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในปีต่อต่อไป ถ่ายไม่ทันกันเลยทีเดียว ทริปท่องเที่ยวส่งท้ายปีเก่าก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถมาถึงบางแคแล้วมารับลูกชายเอาลูกชายมาฝากไว้ที่คลินิก ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จดังใจทุกประการ ไม่เจ็บไม่แก่ไม่ป่วยเฮงๆรวยๆนะครับ อะไรที่ทำค้างไว้ในปีที่แล้ว ที่ยังไม่สำเร็จก็ขอให้สำเร็จ ไปด้วยดีในปีใหม่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ มาแล้วลูกชาย สุดที่เลิฟ ฮัลโหลเป๋าตรงเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่า
โดนทิ้งพ่อไปเที่ยว คุณหมอว่า
ผ้าห่มยังไม่แห้ง ผ้าห่มไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่
คุณหมอบอกว่าไงว่าดื้อไหมเป๋าตรง
ไม่ยอมไม่ยอมอึ
ไม่ยอมเอื้อโอ เคกลับบ้านเรา
พี่เอาไว้